มันไม่ได้ติดอันเจ้าของ
เออแต่สนามทำไรวะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับ บ่มีหยังถ่าย
ก่อน ถ้าก่อนทานน่ะก็ใช่
ถ่ายแม่พาคินกันแล้วกัน ก่อนกินต้องดม
หืม หืมหืม
อย่าตีนะอย่าอมนะอย่าโดนเลย
เอากันไหมดู กันไหมดู เอากันไหมดู
ยาใส่นะ
นะคะ <laughs> อะไร
เอาไปถ่ายไหมถ่ายรูปแล้ว
โอ้ย ไข่มันปุ๊ก
โอ้ยนี่ดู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 อะไรมานี่ดูไหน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 นี่นี่นี่
หายอีกแล้ว
ก็จะเก็บเพราะเป็นไรหรอก
นี่นี่นี่ดู ไหนไหนไหน
ลูกชายให้ครับ
โอ้ยาตีมันเองมึงยาตีมันเองมึงยาเอาไปมึงยาตีมันเอง
ลูกชาย
เอาไปทำ
มาครับกินข้าว
เอาแกงทิ้งก่อน
เครื่องทิ้งไม่ใช่แกงทิ้ง
ยาทิ้งโอ้ฮะเนาะ เออไม่ใช่บอกลาเนาะโอ
อืมแซ่บครับ
้
มองหนาก้อน
แล้วเราแค่หน่อยแล้วแม่หน่อย
แฟนวายไปเซ็ตหาแล้ว
ดึงขาออกมาไหวแล้วใส่แน่แม่ชาติเก่า
ร้องทำไมลูกตัวเองทำตัวเองไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอก
ต้มปลาแซ่บครับ นัวครับ
โอ้ โอ้ยแม่ยากก็ได้เห็นจุกมันเนาะ
อืมโอ้
โอ้ยเขียนแห้งลูก
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง โอเค
โอ
มัน้
ยหมอ โอ้ยสั่งอยู่ ยิ้มหวาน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 
แค่หลาย คือผู้เดียวว่ะ
หวานอย่างนั้นลูก
พามันออกมานั่งเล่นได้ไหมอ่ะ นี่พามันออกมานั่งเล่นอยู่เนี่ย
เออยิ้มหวานนี่นี่นี่
ออกมาแล้วก็คานจับมัน
ยิ้มหวานให้ลุงดูแล้วยิ้มหวานดูยิ้มหวานดู โอ้ยิ้มหวานโอ้ยิ้มหวานร้องไห้
โอ้
โอ
เกลียด้
เอออย่าตีมัน
ใครร้องไห้ไม่มีน้ำตา
เออถูกตีมัน
ใครร้องไห้ไม่มีน้ำตา วาย อืม
เอาเอิบยาเอาเอิบยาในผ่า
งอแงทำไมหนูหืม
ยา
ลูกผู้ชายเขาไม่งอแงกันหรอก
อะไรอีก
อืม
จ๊ะเอ
ไหนอะไรนี่วะหนูอ่ะไหนไหนไหนตุ่มหนูอยู่ไหนไหนตุ่มอยู่ตรงไหน
ไปเดินเล่นคนเดียวเลยไป
ไหนไหนตุ่มหนูอยู่ไหนไหนแต่ว่าตุ่ม โอ้แต่ว่าตุ่ม ไหนตุ่มอยู่ไหนลูกไหนบอกย่าเนี่ยไหนตุ่มอยู่ไหนไหนไหนยุงกัดไหนยุงกัดอยู่ตรงไหนไหนยุงกัดตรงไหน
อื มแดงไหมลูก
โอ้
มันแดงไหม
ไหนตรงไหน ไหนไหนอยู่ตรงไหน ไหนเจ็บตรงไหนบอกย่าไหนเจ็บตรงไหน
ไหนรีโมทโดนตรงไหนหนู
ไหนเจ็บตรงไหน
ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้หนูโป๊กตรงไหนโป๊กตรงไหน
โอ้นี่ ไหนเจ็บตรงไหนลูก
อืมหนูโป๊กตรงนั้น
โอ้โป๊กอันนี้โอ้โป๊กอันนี้โอ
อืมอยาก้
ย ยาตีมันแล้วยาตีมันแล้วโป๊กนะ โป๊กทำปาก
ไม่เจ็บเลย
คนเจ็บ
ไม่ เจ็บ
โอ้ยดูดูมึงยานี่มึงอากิโลล่าให้ดูมึงอากิโลล่าไหมอากิโลล่าอยู่ไหนนะ
ไหน
โอ้ไม่เอาโอ้ไม่เอาไม่เอา
แม่ออกมานั่งเล่นนี่แม่ เอาคนมานั่งเล่นนี่
อุ้ย
ฮะ
ไหน
อืมให้หมอยิ้มเปิดๆไปเลย
เดี๋ยวบอกว่าโอ้ยเสียตีนใจสิ
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืมใครซื้อบึนๆให้หนูนะ
อืม
ไม่มันดีจังเลย
อืม ไหนว่าซ้อนอีกอันหนึ่งไหนดู นี่นี่กดให้พ่อดูอ่ะกดให้แม่ฟังนะ
ให้กดจิ
นี่เออกดแล้ว
เอ้า เก่ง
เก่ง
ไม่เอาหรอกลูก
มันจะเผ็ด อืม นี่เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้ นี่ยาทำให้หนู ไอ้ตัวตัวนี้ นั่น โอ้นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งอีก
ออกชิวานอยากเขาดูกัน
อืม นอนมาอิ่มเลยโอ้แง่ มานอนนอนบ่โดน
คือนอนโดนอยู่แม่นบ่
บ่าย
แล้วนอนตั้งแต่เช้า
นอนแต่เช้าจนหอดเที่ยง
อืม
วันนี้ยามมื้อแลง บ่ายไปแล้วพูนบ่ายสาม อุ้มนอนบ่พอข้าว ลูก บ่นอนบัดนี้ ก็ได้พาไปเล่นสวนหย่อม มาแต่สวนหย่อมมากินข้าว
บาย
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำ
บาย
ก็ค่ำ น้องขวัญก็ไปนำนำ
ถ้าหนูไปเดินกับเพื่อนมันละลูกหืม
เราไปเดินสวนหย่อมมา
หนูไปเดินมา หนูไปหัดเดินมา หนูเดินให้แม่ดูด้วยนะ
กินเป็นไหมเนี่ย
โอเค
หึ
เดินให้แม่ดูด้วยนะแม่
ไหนลูกไหนไหนไหน
มาหนูเดินให้แม่ดูด้วยนะครับ
ไหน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 อู้ยอะไรวะเยอะเลยนี่ อยากได้สอนเลยนะ อยากเล่นสอน
อืมมันจะทิ่มมือมันแหลมมากมันคมมาก
เอาดอก
ทิ่มตา
มันจะนี่
อันนี้ให้แม่ครับ ให้แม่หัดกินหมดเลย
เออบอกเนี่ย โอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กินรวดจะไหมขออย่างนั่นนั่นนั่น เฮ็ดหยังกันหืมเดี๋ยวอ้วกเองลูก
อืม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 โอ้มันเป็นเผ็ด
กำลังปวงกำลังปวงเล่นแค่เนี้ยอายุเท่าเนี้ย
อืมอืม ไหนมากดเพลงให้แม่ฟังอีกหน่อย อืมกด
อืม
กดยังไง กด
โอ้ยเก่ง
ตาเปียกครับ
เก่ง มันใช่เห็นอีตบมือ
อืมตบมือ
โห
โยกด้วย
โห มันเห็นมือเบิ่ง เออเออเดี๋ยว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 อยากอยากให้มั้ง หาย หาย อีกกดให้แม่ดูอีกเดี๋ยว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 มันจะดับนี่กดให้แม่
เอากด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 
แม่กด เอากดกดตรงไหนโอ้ยเก่งตบมือตบมืออ่ะ
เอ้า เอ้ากดอีก
อืม
กดอีกกดอีก
ดิลูก เอ้าเก่งอีกแล้ว
อ่ะตบมือ ตบมือตบมือเออ เฮ้ยมันแสบเห็นไหมดื้อพริกเอ้ย
เผ็ดมากเฮ้ย
เอ้ยเผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เอ้ย แต่ว่าเอาสลายให้ลูกกินซาดสลาย
เผ็ดเผ็ด อืม
สลายอันนั้น
เห็นบ่
พริก
โอ้เจ้าก็บ่ฟังข่อยเนาะ
บ่
บ่อีหยังก็บ่มันเผ็ดเด้อบ่ต้องเอาให้พากินกินเด้อ
อ่านแต่เอาให้พากินกินเถอะเออ
บ่
โอ
แม่ว่า
้ก็ว่าแล้ว
กินโอ้ยบักหามกินมาได้ดอกลูกเผ็ดว่าเพิ่น
แม่อ่านก่อนบอกเขาเลย
เออ
อือบ่นั่น
แม่
แต่ฮอนเผ็ดเขียวของมันกินได้
ข้อยก็บอกอยู่มันเผ็ดเจ้าบ่ฟัง
หนูก็หนูก็บอกไอ้แบดอยู่เด้ว่ามันเผ็ดเดี๋ยวเราสิลงเอาให้ลูกกินเด้ซั่นดอก บ่สิบอกแล้วดอกซั่นเด้อืม
บ่บ่ได้ให้กิน แม่กินเบิ่งแล้วว่าอุ้ยมันเผ็ดจ้อนี่ว่าเพิ่น
หนูก็บอกให้เพิ่นบอกแม่นั่นแหละอืม
แม่ทางบ่คัก
อืมฟังบ่คัก มันต้องซื้อให้หมูแปะๆมื้อนั้นเดี๋ยวซื้อ
เอากดกดกดแม่ฟังโอ้นั่น
จอมโวยวาย
อืม
แม่น ลมมาที่นี่ นอนมืออื่นจะได้ซ่อนเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้จิ้มตาอีก
ให้สอนพูดอ่ะ
กูมัน เอาเรื่อง
นี่เหรอ
อืม
โอ้หนูหนูได้ตอนตอนแล้ว
แบบนี้ก็ไม่อยากได้เหรียญจนเบื่อ
อยากได้อยู่
อืมอืม
ไหนเอาตัวไหนปัก หาแนวปักให้วันนี้ มันขาวๆคนเขาก็ทั้งในเห็นละกินเขาปูมันเอา
จะรถสีเหลืองก็อยู่บุญ รถสีเหลืองก็อยู่นะบุญอ่ะ
มันสิแตกอีกนั่น
เราก็จับตัว
ไหนก็แตกหมด โอ้ยก็อยากนั่งโถนแกมันก็อยากให้ตาเฮาเอาลง
พอแล้ว
กินกินปลาเรือลูก
อันว่า
พี่น้องกิน
โอ้
แต่
ปลาเรือลูก
ให้เรากินน่ะ
โอ้ยลอยลูก
พ่อกับแม่กินกระดูกก็ได้กินก้างก็ได้
ลอยลอยเลย
มันสมควรแล้ว
ลอยลอยเลย ไหนไหน
แม่พานอน
ไหนอีกมึง อ๋อ ตรงนี้ก็ทำ เอาตัวนี้นี่นี่เอาตัวนี้จ้าให้ดูนี่ ไม่เปิดให้ดูนะ นั่น อืมหันเลย
โยนสิ่งนี้จู
มันเหลืออยู่เลยมือน่ะกินกับข้าวของต้มเลย
เอาไงนะทำไม ตึง เอา
บ่ให้โอน ปิด
ใครคิดดื้อยกมือขึ้น
ปิด ปิดนะ
ปาคิน
นั่นเลย
ใครคิดดื้อยกมือขึ้น
บ่สนเนาะ
มึงอย่าเลยไอ้มึงมึงมึง
เอาทิ้งเลยเนาะ
อืมน่าจะกันดอก
มึงอย่าปิดก่อนมึง
เดี๋ยวเขากินนะ
เอาตัวยังจะกลางเร็ว
มึงแกจะไปกดพัดลม
เราจะกายเอง
อ๋อเดี๋ยวจัดการเองโอเค
นั่น โตล่างอันนี้แล้วไม่ล่างอันนั้นพนะ
ล่างยังละแม่
นี่พัดลมนี่ละ
โอ้
มันล่างอันนี้ยังอันนั้น
แต่ครับพี่น้อง
นั่นจะฟ้องว่าสิซื้อนะ
เดี๋ยว วันนี้โอเคก่อน
น้ำเหลือสองขวด
แค่นี้แหละครับ